สวัสดีครับนี่พบกับซ่องโจ้โลกจำอีกเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเขาอยู่บรรยากาศอยู่จังหวัด จังหวัดอย่างนี้อุบลบ่อยู่จังหวัดอุบลครับมื้อนี้เขาสิมากินลาบเป็ดอยู่ฮอดอุบล มาแตหมู่บ้านละฝนตกครับว่าสิมาเอาปลา ว่าสิมาเอาปลาบ่ได้กินฮอดปลาครับมื้อนี้มากินเป็ดแทนนะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศของบ้านบ้านทางกันอุบลเพิ่นครับเดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับผม
เอาเดี๋ยวเจ้า
ยายไฟอั่น เป็นแม่ครัวอีกบ่มื้อนี้
เป็นแม่ครัวจ้า
หมู่บ้านก็ว่าไปย่างหาเสาได้เงินตั้งสองหมื่น
เป็นทั้งแม่ครัวทั้งแม่เล่ามื้อนี้
เห็นกล้องก็จ้าจ้าวะ
เอาให้เห็นกล้องเนาะ
นี่ครับ
ทำฟ้า
อันนี้ลุงลุงลุงไงลุงอบต
เรื่องว่าเป็ด
กำลังเห็ดเป็ดอยู่
กำลังเห็ดเป็ดทำไม
ไปเดี๋ยวหัวหน้ามึงเนี่ยไอ้กิน หัวหน้าเขาหนังน้องนี่มันเศร้าเลยนะ
เรื่องเวลาเป็ดครับ อันนั้นทอดมาครับนั่น โอ้นี่เป็นทอดเป็ดวะดิ
อีอี
บอกอันใส่นี่แล้วพอเดี๋ยว เดี๋ยวแกใจลบ
นั่นน่ะตลกก็ไม่เห็นว่าเหรอเขาขายปุ๋ยนี่น่ะ
คุณได้มาขายปุ๋ย
นั่นแล้วเป็นตลกแค่นั้นน่ะ
บ่
ใจเราหน่อยไปตลกแค่นั้นน่ะ
เก่าที่ละน้ำมันเก่า
ตลกยังกับเท้าซื้อเหล้าคือเท้าลูกแอดเตะที่ยังก่อน โอ้ยแม่ควาดเฮ็ดแซ่บพี่แล้วว่ะ
โอ้ บ่ บ่ต้องห่วงเลยว่าติ
สุดรอดมาสิบบาท
นี่ครับ <laughs> ขั้วสมัยขั้วสมัยเก่าของเฮาครับผม เป็นลักษณะนี้นะ อือล่ะ
ชุดรถมาสิบบาทบ่แซ่บดอก โอ้ยเอกบ่ใส่หลายนั่นดอก
นี่ก็จะไปต้มเป็ดนะ มันมีตีนไก่ติ
สมุนไพรบ่ได้ใส่
เป็นยัง
สมุนไพรหาบ่ได้
อืมบ่ต้องไฟดอกครับปลูกไว้ต้นหนึ่งถือจับได้เห็นว่าคือย่ายอันนั้น
เอาเดี๋ยวเขาปลูกหลายได้ล่ะ
<laughs> บ่
เบิ่งแม่แม่แม่ครัวเด้อ
อืม
โอ้แซ่บบักอย่างคักเลย
อืม เป็นไดสู่ป่าได้หลายบ่
ได้ได้ได้หลายอยู่นี่ตัวทอแขน
เอา
น่ารักเขานี่อีเลยนี่นี่ โอเคครับ
เวอร์ชันใดครับเนี่ย
บอ
เหรอ
ขอบคุณครับ นี่
<laughs> ขอบคุณครับ
เวอร์ชันไหมเนี่ย
แม่มันใส่หน่อยซื้อ
ใส่หน่อย
โอ้ยังรอยังหลอดอยู่นะครับ
พอดี
แม่นี่เขาใส่รสดี
รอดเด้นี่เรื่องห้องไฟมาฝากแล้วนี่นี่เดิน
หลอดเลย นี่นะครับบรรยากาศบ้านๆของเราอยู่
รถดี บ่รอดก็อยู่ว่าได้ ถือของผู้อื่นมาฝากเจ้าของบ้าน
มื้อนี้ก็อยู่จังหวัดอุบลครับ
หรือมึงเอาเจ้าของฝาก
อุบลราชธานีนะครับผม
แม่อยู่รสดีมันใส่หน่อยซื้อ
เดี๋ยวมันกำลังเฮ็ดเป็ด
ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันพี่น้องเอ้ย
ให้เขาเงาเงาไป
โอ้ยมีฮอดทอดเป็ด
ชอบเป็ด
ถอยเด้อหมาเด้อเจ้าหน่อยมึงเฮียเด้ อืม
หยอดเลย
นี่ครับเทปเทปของเขา ผู้ขาเป็ด พี่ นางงามนางเอกไข่
น้ำก็เล่น น้ำก็นั่นขันกายของกันเด้อ
ทำเงินขายของ
อืม ขายของกันยังมันเนี่ย
ไอ้กันเตะตัวเตะเป็นไอ้คุ้มเตะ
ยังไง
ขายของเอาผลไม้มาขายพร้อมมานะครับเป็นว่า จังหน่อยยายไพ่พาไปเก็บอันหมากมังคุดพะท่าน พุ่นอยู่อิสราเอลพุ่น
ไปไปไปเกาหลีไปเกาหลีเก็บมังคุดมาสั่นโอ้ยบ่แม่น
เก็บมังคุดครับหลังสงกรานต์
จันทบุรีบ่ผิด
อื นี่ครับ
ป้า
เดี๋ยวเราจองกินเป็ดเป็นปะ
หลาย
บ่กินบ่เป็นก็ต้องเป็น
กินยัง
กี้เข่าแล้ว
ฮะ
พี่เขา
เขาไม่กินเป็นอีกเลย
ยางยางมันผิดกระบวน
บ่ผิดดอกโอ้ย เออ
มื้อนั้นเพิ่นกินกินยังบ่เฮ้ยอีอีเอ็นก็กินเป็นกินบุญไหม
อีหมี
บ่
อ๋อ ย้าย
ผู้ใด
ทิพย์
เอ๊ะทิพย์ว่าที่ผิดกระบุญเอาไปมากินบ่ซุแนวเออ
มันมันนี่ที่บอก
ย้ายทิพย์ยานผิดกระบวน
เอาไปมา
เอ๋มา
อี
กิน
เสียหรอก
อีเจนอีเจน
ไอ้เจนน้องไง
อืม
มันอันนั้นมันมันกินคือเก่าบ่เป็นหยัง
เอากระแสบซะแล้วว่าติ
แสบ สายเอาเงิน
นี่คือหาหกร้อยวะ
แบบใดเนาะพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเอาเด้อ
อีสิพาไปโรงพยาบาลดอก
จังหวัดอุบลนี่มีแต่ได้แปลกๆเนาะคุณ เบิ่งเอาพี่น้อง
ตะกี้เขาก็
มากบรรยากาศครัวนี่ไหมครับ โอ้พ่อใหญ่นี่เป็น เป็นเชฟส่วนส่วนแนวเลยเนาะ อันนี้เทศยังตอนนี่ครับเป็นทอดป่ะครับ อ๋อ เป็นเชฟเป็นทอด
ทอดหนังหนังเป็ด
ทอดหนังเป็ดนี่ป่ะครับ
อันนั้นอันนั้น
อ๋อ
ไม่เป็นพ่อใหญ่มัน
มักอันมักแต่ดอกไม้ใส่หัวนี่ไหม
แม่นี่บ่
อันนี้ก็ทัดดอกมาลาบ่
แอดดอก
แง่ผาดพ่อร้อยน้ำขาวนี่
ทอดดอกมาลาครับ นี่ครับ
ได้บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมือเศร้าคุบตาเขียวอีก
อยู่ครบอยู่ครบทีมงานครับ
อีดีเด้อ
นี่ครับ
เขาทัดดอกมาดาแต่มือเศร้าคุบตาเขียว
ช่วงนี้พอดีนะ อยู่ครบทีมงานเพิ่นนะ
อันนี้ดีเด้อนี่ ตัวตลกประจำมันบรรณเศร้าเด้อนี่
ใส่ เนี่ย
แง่ผาด ตัวตลกไอ้ตัวตลกเนี่ย
บอก
อินเตอร์คือกันเด้อเคยเล่นหนังมาแล้วนี่
อีดีเด้อ
โอ้
น่ารักบุ้งทองยิ้มนี่
อ่า อ่ามัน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 แบบนี้
คือว่าเพลง
มันเคยเล่นมันเคยเล่นแล้ว
อ๋อ
บักลานี่มันมันบักลานี่
ก็ไม่
ว่าที่บ่กินนะหมู
บักลามันว่ามันได้วิชามาจากพ่อใหญ่เด้
ว่าที่บ่กินครับ ยายไผ่กับคุ้มกินนะก็เลยแบบกินให้เล่าก่อนจังซี่นะ
ข้างบ้านบ่ เล่นไปแล้วเนาะ
เราจะไปเนี่ย
เล่นไปแล้วบ่เคยจำเนาะ ดึงในดึงในภาพยนตร์สิมันเคยแสดงมาแล้ว
โอ้บรรยากาศอยู่ อุบลราชธานีเดี๋ยวโอเคอยู่ครับผม เดี๋ยวฝนขึ้นจังสิตกเนี่ยแหละ
เอาผลสิ ลงมาอีกแล้ว
ท่านนี่เอื้องหลายบ่ครับ
มือมึงเสียยังไม่ตัวอีก
ท่านนี่ไม่เอื้องหลายบ่ครับเนี่ย
โอ้ยอ่ะ
โอนครับยายไผ่
อยากกินเรา
ผู้คุมเกม
ไอ้ไปสิฟันไส้ซอยเจ้า
บรรยากาศได้ครับบรรยากาศเดี๋ยวนี้เพื่อสมัยเก่า
ก็หวานมาเลย
ใส่
บรรยากาศเขาคั่ว โอ้แบตติเบิร์ดแล้วครับพี่น้องจังพอกันไหมครับซ่องโจ้โลกจำครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ซ่องโจ้โลกจำนะครับเจ้านี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนนะ โดนๆเนี่ยว่าเล่นครับบ้านไอ้ไส้เพิ่นนี่ครับบ้านไอ้ไส้เรา
กูว่ากูว่า
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พร้อมครับบ๊ายบายครับผมสวัสดี
แต่กูไม่เคย
สวัสดีครับ
ครับผม ตอนไปพอกันที่อีสานอีกปะ
เอาเอาดิ
ไม่ยังเลยไอ้สิไปกับตัวเลย
บ่
แนวได้สั่งแรงบันดาลใจให้มันม่วนน่ะ